Mister Travis.
มิสเตอร์ชาวิส
It had better be a goddamn emergency.
จะดีมากนะที่โทรมาเป็นกรณีฉุกเฉินเนี่ย
You know this is my... I'd be honored, Mister
เราได้รับเกียรตินั้นเลยเนี่ย
God bless you.
ขอให้พระแม่คุ้มครอง อือหือแม่นยังกับจับวาง
Let's get it together, bitches.
พวกเราไปกันเถอะ
That was the main.
ไปตามล่าผู้ชายคนนั้นกัน โอ้โห มึงตามอย่างนี้เลยเหรอ
It's not every day I get to kill me a legend.
ไม่ได้มีทุกคน หรอกนะ ที่เราจะได้คาดตำนานคนนั้นนะ แหมเอเจนซี่เจ็ดนะฮะ เป็นนักฆ่าในตำนานครับ แต่มันต้องถูกถูกล่า
You're now entering the Dexter Industries Research Facility, where the top minds of science and technology strive to make the impossible possible.
อืม
Dexter Industries, where the magic happens.
สวัสดีครับ ผมเอกิเอกิคุงนะครับ วันนี้พบกับ Hitman Absolution Part ที่ สิบเอ็ด กันแล้วนะครับนะ อันนี้จะมาหาตัววิกตอเรียกันนะครับ ไอ้ที่เราอยู่นี่คือเอาเรียกว่าเป็นพวกอาวุธนะครับ พวกประมาณแบบ ที่ทำอาวุธนะของ Dexter เอง เปิดมาเจอใครเอ่ย โอ้ เก็บมาก่อนแล้วกัน อ่า ไม่เห็นนะ โอเค อ่า โอ้ โอ้ วิ่งไม่ได้ โอเค นะครับ อ่า เราต้องมาตามดูว่าวิกตอเรียอยู่นี่หรือเปล่านะครับผม โอเค มานี่วิ่งก่อนเลยเฮ้ย เจอไหมเนี่ย เอาไงดี เอาไงดี ตรงนี้มีอะไรไหม ไม่มี อัลลาไปเลย
What the hell?
แอบนี่ก่อน ไม่เห็นนะ เฮ้ย ไปสิครับพี่ ไปดิ
Okay, everything's good.
เอาชิบหาย
Huh?
นู่นไง
Copy.
เออ เออ เออ
Oh, a lot of goddamn wires.
ไม่ไปเว้ย
Fixed it! <laughs> My shop teacher told me I was an idiot.
มันไส้หักเลย หักเลย หัก หัก อือหือ ไม่เป็นไปอย่างที่ตั้งใจไว้ มันต้องหักครับ
What the hell? Who's there?
คูแดใคร หรือไม่ใคร รู้ไหมใคร หักสิครับ อือหือ ผู้ความสะใจครับ หักมันให้หมด โอเค หัก ไหม
Ellis, is that you?
เออเหรอ
Oh, thank God. I feared they had blown your cover, too. Oh,
ผมไม่รู้ครับ ผมเพิ่งผมผ่านมาเฉยๆ
you were right. There's
โอเค วิ่งนะครับตอนนี้ ไม่มีเห็นนะ โอเค อ้าว เปิดระบบรักษาความปลอดภัย โอ้โห ประตูแบบแม่อลังการงานสร้างมาก วิ่งไปตอนเลย โอ้ เปิดมา เอ้ย อะไรอ่ะ อือหือ โอ้โห นี่ชั้นใต้ดินนะเนี่ย มีสร้างอะไรเนี่ย โอ้โห ไม่เห็นนะโหไม่ไม่คงไม่เห็นละ <coughs> โอ้อันนี้ก็ตก มันจะเป็นสถานที่ทดลองครับเนี่ย เออ ระเบิด โอ้ ขากระด้วนนี่ <laughs> โอ้โห ดูเสียงมันเอ็งเจ็ดโอ้โห น้องหมู เป็นเหยื่อของเราคราวนี้ โอ้ โอ้โห หมูระเบิด โอ้โห อันนี้ก็ดีใจจังเลย ได้ได้เดี๋ยวมึงดีใจแน่ๆไม่ต้องห่วง
So
เออ มาเลย มาเลย อ่า
enjoys watching. No, he's a pig hater, all right.
มันไปแล้วดีกว่า
Supposedly there was this incident back in the early seventies. Nasty business.
เออ ต้องขึ้นไปละ
The way I hear it, Doctor Green, twelve years old, right, growing up on a farm in Nebraska.
ขึ้นไป ขึ้นไป ขึ้นไป
One night,
โอเค แอบก่อน เห็นไหม ไม่มีนะ หันมาไหน หันมานี่ โอ้ น่ารู้สึกว่าต้องจัดการดรกรีนนะครับนะ หรือที่เขาเรียกกันในไทยว่าไอ้เขียวนั่นเอง <laughs> อ่า อ่า เออ มันจะไปไหนต่อดิ นี่มันจะไปไหนต่อ มันจะกลับหรือมันจะไปทางนี้ เออ ขอสะดวกหน่อยเถอะไอ้สอง มาทางนี้ก่อน ไปตรงนู้นก็ดีกว่า ทางนี้ไม่น่าจะปลอดภัย
It's not something we talk about, okay? Everyone knows, and everyone looks the other way.
เฮ้ย เกือบ เกือบเห็น เกือบ เห็น
Just a friendly piece of co-worker advice.
นี่ไม่มีนะ โอเค
You go blabbering about secret labs,
แม่ โอ้โห ตัวนี้ก็ มี
you're bound for a little sit-down.
ทำไงดี ทำไงดีอะต้องอันนี้ไปปะไปปะเฮ้ย ไปด้วยเฮ้ย ย่องซะ ย่องซะ อ่า ไม่เห็นนะเฮ้ย ต้องหัด เออ ดู ดู ดูวิวไปก่อนไป อันนี้ไปทางนู้น โอเค เยี่ยม อ่าไม่เห็นนะเฮ้ย เยี่ยม เออ นี่ละ ไม่เห็นนะเฮ้ย
It's supposed to be right below our feet.
Are you coming to the fight later?
Nah, my kid's got some band recital thing.
แม่
But who are you gonna bet on tonight?
Sanchez, man.
นะ
I always go for the underdog.
Sanchez an underdog? There's an odd mix of words.
I used to be a Patriot man, but let's face it, he's past his prime. I got a feeling our boy Sanchez is gonna eat him for breakfast.
มีใครอยู่ไหมไม่มีนะ มีใครลงมานะ
His own demons always with him.
โอเค
Stumbles upon a secret file that exposes the shadowy government branch known only as the Omega.
เยี่ยม เอาละครับ ทีนี้ก็เอ้ย อะไรอ่ะ อ่า มีชุดด้วย ขอบคุณพระสวรรค์แหม่ เออ รอดแล้วกู ปีนยังไงปีนเนี่ย โอเค เป้าหมายอยู่ไหน เป้าหมายขึ้นมาแล้ว ทำไมต่อล่ะ เอ่อ ปีนมาแล้วก็ ไปไหนดีไหมไปตรงไหนดี ตรงนี้มีคนไหม เออ มีนี่หว่า อ่ะ ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว ฆ่าตรงนี้ดีกว่า เออ รัดเลย มึงไม่เห็นเหรอเนี่ย โอ้โห อ้าว จับใส่ถัง แล้วมึงก็ไม่เห็น โอ้โห มึงนี่ตาถั่วเลยไอ้สัส แหม ไม่เห็นจริงเหรอเนี่ย โอ้ เจริญจังเลยมึงเนี่ย โอเค ไปต่อดี ทางเดิมดีไหม ไม่น่าจะดี ทางไหนดีกว่า อ๋อ อาวุธ เออ โอ้ย เกือบไป เฮ้ย ไม่เห็น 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 ทำเนียนครับ อย่างนี้ต้องทำเนียนครับผม ทำเนียนให้ได้ ทำเนียนแล้วได้ดี มีที่ไหนบอกเลย มีเยอะบ่งตรง
Just wait here. Yes, no, I will not be a problem. So stay here, I'm here. Yes, sir. Yes,
ไงล่ะครับ ใช้กระสุนเป็นประโยชน์เห็นไหม
what's happening?
ผมมีสบายๆเลย โอเค ไม่เห็นนะเฮ้ย นายโยนได้ปะเนี่ย ไม่มีนะ เออซีสติงผ่านมาได้วะ ไม่เห็นนะ
Where have I seen him?
โอเค โอเค เรียบร้อย ถือว่าไม่เห็นนะครับผม
You know, I consider myself
โอเค อ๋อ เยี่ยม อ่า ต่อไปนี่ โอ้ เปิดประตู เรียบร้อย โอ้ย ไปนี่เหรอ
So you hear this? Steven got his security clearance upgraded. Yeah, he's allowed into the silo now.
ไซโล
Really? You, uh, ask him what's going on down there? Or?
I, I did ask, but they made him sign a phone book's worth of legal papers, and he's not telling me anything.
โอเค ไป นี่ก่อนเลย เออ
Unbelievable. You know what? I'm gonna sneak in there.
โอ้ เอาไงดี
Huh. It's just behind the door. I don't care if it's childish. I mean, I want to see.
I'm gonna pretend I didn't hear that, okay?
มานี้เลยกัน มีที่เปลี่ยนไหม เยี่ยม <coughs> เยี่ยม โอเค กลับที่เดิม นะครับ เดี๋ยวผมจะฆ่ายังไงนะ มีให้ฆ่าไหมเนี่ย ไม่มีมั้ง มีหรือไม่มีวะ อ่ะ เปิดไปก่อนแล้ว กัน
Oh, I don't know. Oh my God, I...
Oh my god
Hey there. <laughs> What are you doing? Ask anyone on staff, who is our main bro?
โอเค อ่า
Huh? Who is it? Carl.
ว้าว แม่อีหนูเอ้ย น่าคึบจังเลย อีหนูป๋าขอละ อืม เงียบเงียบหน่อยอีหนู โอ้โห ชุดนี้แบบ เป็นผมผมซ้ำมาเนี่ย <laughs> เออ ลงไปก่อนอีหนู เดี๋ยวป๋าจัดการตรงนี้เอง แหม ลงถังไปเลยจ้า โอเค เค้กวันเกิด แอบสักหน่อยก็ยังดี อ่า พิกเซฟ อ่า มองได้ อ๋อ แสดงว่าไอ้วันเกิด ไอ้ด็อกเตอร์ได้เลย นะ แล้วเอาให้ผู้หญิงเนี่ยเข้ามา เข้ามาดูฮะ โอ้ มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
Surprise, asshole!
เซอร์ไพร ส์
Surprise, yo dog. <laughs> Happy birthday, Carl.
อ่า
You fucking old fart.
โอ้ Happy birthday เฮ้ ฉลองวันเกิดด้วย
Oh man, no, you guys. Oh man,
อ๋อ ได้เลย
good job.
Okay, okay. Jesus Christ.
เดี๋ยววัน เกิดแน่ๆไม่ต้องห่วง
Wait, wait, Carl. You ain't seen nothing yet. Okay.
เย้ จัดไป
One more time. Happy birthday, Carl!
เยี่ยม ไปไหนวะเนี่ย
Okay. This, this sure would be a good time to give Carl his big surprise!
อ่า เซอร์ไพร ส์
Oh, for the love. Nice job on the strippers, Jerry. You really know how to pick 'em. Should have got your sister. Sorry about that, Carl. Asshole.
ได้เลย โอ้สา หนึ่ง สอง สาม สี่ มีตัว พลังรู้เรียบร้อย Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you โอ้โห แม่เฮฮากันหน้าจอเลยทีเดียวเชียว โอ้ยไม่ไหวแล้วไม่ได้แล้ว ไม่ไหวแล้ว
Break it up, boys. It's a waste of time. Try to stay sober. Looks like you know what you're doing.
โอเคจะมาตายกันหมดนะฮะ
Moving in! Okay, what do I do?
โอเค แอบหน่อยแอบหน่อย
You better take off and clear out of here.
ชึบ
You know what's happening?
เฮ้ยโอ้โห
No idea. I heard it was something big. Could turn everything right around.
อ่า มันเห็นมันเห็นศพแล้วตอนนี้
I said it's something big.
อ่า ทีนี้ก็สบายสบาย
All clear.
โอ้โห นะครับ
Lord, Cedar, protect me. All right, stand down.
จริง
What was that? Hey, I got a body on the ground. Moving in to investigate. Stand by.
เห็นกูปะเนี่ย ไม่เห็นนะเฮ้ย มุดท่อซึ่งซึ่งหน้า โอ้โห
All right, we got trouble.
โอเค
Check over there.
No. Dead.
ไม่เห็นนะ
Nothing.
ไปตรงนี้มีวะ โอ้ยเซอร์ไพรส์ด้วยมึง
Base?
ทำไงดี
I'll keep searching.
เมื่อกี้ก็เจอ โอ้ยไม่เห็นนะ โอ้ยออกออกไหมออกไหมเดี๋ยวนี้ เอาออกก็ออกวะเอา ไม่หันหน้ามาโอเค ไม่หันหน้ามาด้วยเฮ้ย Object เหรอ
Sweep the area.
เอา
I can't find him.
เอานึกว่าเสร็จนึกว่าเสร็จโอ้โห เสียเวลาเลย อ่ะแสดงว่าไอ้นี่แน่เลยเนี่ยใช่ปะ
That's supposed to be it.
โอเค เรียบร้อยนะ เฮ้ยใช่หรอวะ
Anything over there?
He ain't over here.
มันเห็นไหมเนี่ย ดูดิ
Check. Nope. Can't do. Roger that. Yeah, I'm on it.
มันข้ามมาเหรอ
Find anything? Got nothing.
โอเค นี่ก่อนแล้วกัน ลากมาก่อนแล้วกัน เก็บใส่ซะ
Hey, I think we got a situation.
โอเค อยู่ข้างหน้านี่เหรอ
Anything? I don't see him.
ก็ไม่เห็นนะ อ๋อ ตรงนี้นี่เอง นึกว่าอะไร อ๋อ เปิดประตูนี่เอง ลืม โอ้ หาไม่เจอ นะ ต้องขอโทษท่านผู้ชมด้วยนะครับ นะ
You see him?
ครับ
Nothing yet.
ไม่รู้ว่าเล่นยังไง เพิ่ง เพิ่งเล่น เพิ่งเริ่มเล่น <laughs> โอเค เปิดมาเลย ไม่เห็นแน่นอน เพราะมันยืนหันหลังอยู่ อ่ะ เรียบร้อย อือหือ นะฮะ โอ้ นั่งก่อน นั่งก่อนพี่น้อง มันเห็นไหมเนี่ย ไม่เห็นนะ ไม่เห็นนะครับผม ไม่เห็นนะ โอเค เยี่ยม
You still bitter over what Doctor Valentine said earlier?
โอ้ย เกือบ เกือบเกือบ
Look, don't let it bother you. The guy can be a bit harsh, but hey, that's geniuses for you. They tend to lack a few social skills.
อ่ะ
Too bad he's
มานี่แล้วกัน
weapon.
เอาไป ไปดูปะ
Hmm?
ไปดูปะ
What the hell?
What the hell ไม่รู้ครับ hell ไหน hell ไหน เอ่อ มาดู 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 โอ้ย อ่า สบายสิครับ
Anyone?
เอวอน รัดเลยครับ เรียบร้อย เรียบร้อย อ่า ไฟ อ่า ไป นี่ก่อนดิ เออ มันไม่หันนะ จะดูว่ามันจะโง่แบบไอ้นั่นหรือเปล่า ดูดิ มันจะโง่หรือเปล่า โอ้โห เสียงตู้ดังปึ้งขนาดนี้ยังไม่รู้อีก โอ้โห ฉลาดชิบหายเลย โอ้โห ฉลาดเล็กพี่เลยพี่ แม่แห่ โอเค นี่ต่อใช่ไหม
Yeah, I saw 'em. They brought her down yesterday. Pretty young girl. Mister Dexter was here too. Yeah, yeah, in person.
มึงก็อีกตัว เบื่อหักเลยสัตว์ ง่ายๆ โอเค เปลี่ยน โอเค เยี่ยม มีตู้ซ่อนไหม ไม่มี งั้นวันนี้ก่อนแล้วกัน ดรอปนี่แหละ อ่า เจอแล้ว ไหนวะ อ่า ยังไม่มา มาแล้วดีกว่า
Nice gear, uh, sir.
อ่า อะไรเนี่ย นี่มีเขาเรียกว่าต้องหาโค้ด เอาวะ เฮ้ยโค้ดเอาวะ
June seventh, nineteen eighty-six. The test subject Sanchez
เฮ้ย safety code เยี่ยม
muscle capacity has increased by one.
วิ่งแล้ว มันมาแล้ว เรื่องหมอจะมาแล้ว ไหนว่าหมอหมอ นั่นหมอมาแล้วน่ะ ซึ่งเอาแบบเลยครับ ซึ่งสไตร์คอนฮัส ซ่า
No, this will not do at all!
อ๋อจัดไป ฮัสซ่า
Wow, what's going on?
Jesus!
โอ้โห ท่าชักกระตุกเลย ผมนี่ชักกระตุกเลย อย่างนี้มันต้องชักกระตุก
Where's the ambulance? Jesus!
แม่ ใครจะกล้าเข้าไปอ่ะ มีใครกล้าเข้าไปไหม ไม่มีหรอก กล้าเข้าไปก็บ้าแล้วพี่ โอเค ไม่มีไหม ไม่มี โอเค เปิดประตู ก๊อกก๊อกก๊อก แหม่ชักกระตุกเลย
Yeah, everything is secure. No one's gonna get through. Yep, the bridge is up. You can move the cargo. Got it. I'm already on top of it. No need to worry. Try.
โอเค ไหน ไฟลิงก์มา แต่ไม่ใช้ อันนี้แหละ
Hey,
Why was I not?
don't let it bother you, okay?
Hey, my apologies, sir, but the orders came straight from Mister Dexter.
เออ นี่แหละ มามา
That Sanchez character, he just barged in and took off.
ตรงนี้ ตรง ไหน
Hey, nobody expects you to stand up to Sanchez.
Telling you, man,
เออ
Least of all, Doctor Ashford.
เออ เอาไงดี
He practically created him.
Talking about a young girl here.
How do you think Sanchez became Mister Dexter's
Someone out there isn't.
มันอยู่อ่ะ
bodyguard?
Yeah, okay.
They've been experimenting on that poor bastard down here since he was a child.
You go ahead and tell them Go ahead.
Practically bought him from an orphanage in Tijuana.
I dare say
มานี่ก่อนก็ได้
Those crazy muscles of his? Let's just say he didn't get them by doing push-ups.
อะไรวะ เฮ้ย
What do you think?
แม่
Anybody here? Anybody out there?
The board of directors.
Uh, and then there was silence.
โอเค
Amen.
รอก่อนรอก่อนแม่แห่ตอนนี้รู้สึกว่ามันยังคุยอยู่นะฮะโหนี่แบบโหเข้ามาโอ้โหต้องรออ่ะมายังยังไม่มาต้องรอก่อนฮะตรงนี้เอ่อมายังมายังหมอเอามาแล้วมาแล้วเอามาแล้วทำไงครับเปิดยังเปิดยังเปิดยังเปิดวาล์วจ้ะโอเค
Are the subjects being prepped?
Yes,
ใช่ไหม
as hey!
เรียบร้อย
Can't see anything!
รีบทิ้งเลยรีบทิ้งเลย
What's happening? Guys?
รีบทิ้งเลยเอาไปก็แค่นั้นแหละเรียบร้อยฮะรอครับมาแล้วโอเค
What's that?
ผมว่าผมโอ้โห
Someone's down.
มาแล้วที
I don't know. I'll find out. Stay on the line.
ไม่รู้มาทีดิมาช้าจังเลยโอ้ถือว่าเหนื่อยอ่ะพบศพแล้วศพบอ
Base, this ain't no accident. No,
โอเคแม่โอเคไม่มีใครเห็นนะเอาวิ่งสิครับไม่มีใครเห็นก็วิ่งเลยโอ้เยี่ยมอะไรเนี่ยดูสิเรามาดูกันครับว่าคืออะไรอ๋อไอหมอนี่อ๋อกำลังทดลองวิกตอเรียอยู่แน่เก๊กเก๊กหลอกอือ
On the surface, the subject is an ordinary teenage girl,
อืม
but initial test results prove
อ๋อ
unusual. I take caution to avoid drawing premature conclusions,
อืมเดี๋ยวกับ ดีเอ็น
so I'll have to await the results of the D N A analysis.
เอ ของวิกตอเรียครับ ที่ว่ามันจะมีสิ่งที่พิเศษอยู่
The subject exceeds my wildest expectations. Her stats are unlike anything I've ever seen. Apart from the fabled work of Doctor Ortmeyer, none have attempted human genetic manipulation on this scale.
อือ หือ
My own work on the Mexican Sanchez is feeble by comparison, mere groping in the dark.
ไม่สนแล้วเว้ย
I must admit I find it hard to believe this.
ทำลายหมดเลย
I
หนึ่งซาหนึ่ง เรียบร้อย มีอันนึง
An opportunity I've dreamed of my entire life.
นะครับ วิกตอเรียก็คือมันจะมีเขาเรียกว่า
I only fear that Blake Dexter will
เอ่อดี เอ็น เอ เนี่ย คือสามารถควบคุมร่างกายได้เหมือน อ่า Healing Factor ของ Wolverine นะฮะ ครับ ก็คือมีความพิเศษจากความทั่วไปนั่นเองนะครับ โอเค เอ่อ ผมนี่ปวดกระบาลเลย โอเคครับ ก็จบไปแล้วครับอีก part หนึ่งนะฮะ เออ นะ หักคอแม่ง แม่งเกือบหมดทุกคนเลยนะ ฆ่าอย่างเดียวนะครับ นะ หักรัดอย่างเดียว ยิงไฟฟ้าด้วย โอ้โห นะครับ เฮฮาก็น่าเลยทีเดียว โอเคครับ ก็ part นี้ก็จะเห็นว่า เออ เรื่องราวของวิกตอเรียเนี่ยคือโดนพาตัวไปแล้วนะครับ แต่ด็อกเตอร์นี่คือเราฆ่าหมดแล้วล่ะ นะ ก็ให้เห็นเกี่ยวกับว่า เออ วิกตอเรียมี ดี เอ็น เอ ที่สามารถ เขาเรียกว่าอะไรอะ ที่พิเศษกว่าคนอื่นมากๆนะ แล้วก็มีสภาพฟื้นฟูเร็วกว่าคนปกติทั่วไปนะครับ ตอนนี้ต้องจับไหนก็ไม่รู้นะครับ แต่ที่รู้คือกูจะตามไปฆ่ามึง นะ โอเคครับ ก็สำหรับ part ที่สิบเอ็ดนะครับ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ